เราก็ได้ทำบัญชีแยกประเภทไปแล้วใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็เอาบัญชีแยกประเภทที่เราทำเนี่ย ที่เราเขียนยอดดินสอไว้นะคะ ที่เป็นพื้นหลังสีแดงเนี่ย เอามาใส่ในงบทดลองนะคะ เอามาใส่ในงบทดลอง งบทดลองอันแรกเราก็ต้องเขียนหัวก่อนนะคะว่าเป็นร้านของใคร เป็นชื่อกิจการของใคร ตามด้วยประเภทของงบ แล้วก็วันที่สิ้นสุดหรือวันที่ที่ทำการนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาชื่อบัญชี ชื่อบัญชีตัวนี้มาจากไหน มาจากรายการข้างบนตัวนี้ มาจากรายการข้างบนตัวนี้นะคะ แล้วก็เลขบัญชีที่เกิดขึ้นของแต่ละประเภทนั่นเอง มาใส่ชื่อบัญชีเห็นไหมจะเป็นเงินสดแล้วก็เงินสดแล้วก็เลขที่บัญชีเหมือนกัน แล้วถามว่าเงินที่เหลือตรงนี้ด้านเดบิตเครดิตมาจากไหน มันมาจากยอดดินสอที่เราเขียนไว้พื้นหลังสีแดงนะคะพื้นหลังสีแดง เอามาลงเลย เงินสดเราได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ได้ 114,890เขียนได้เลยนะคะ เขียนลงไปเลย เงินฝากธนาคาร เงินฝากธนาคารได้เท่าไหร่คะเมื่อกี้นี้ มาดูกัน ได้ 137,400นะคะ 137,400วัสดุสำนักงานได้เท่าไหร่ 25,600นะคะ 25,600มาดูอีก ต่อไปเวชภัณฑ์104 เวชภัณฑ์104 ได้ 34,000เห็นไหมคะ รหัสเดียวกัน 104 34,000เรียกว่าถ้าเราลงเงินจำนวนเงินยอดดินสอไว้ฝั่งไหน เราจะลงจำนวนเงินยอดดินสอไว้ฝั่งไหน เราก็ต้องไปลงในงบทดลองฝั่งนั้นนะคะ ไปลงในงบทดลองฝั่งนั้นนั่นเอง ต่อไปเป็นอะไร เป็นในเรื่องของ 105 เครื่องมือแพทย์ 105 เห็นไหม ตรงไหมคะ 105 เครื่องมือแพทย์คือ 108,000นะคะ 108,000ต่อมามาเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้า เท่าไหร่คะ เจ้าหนี้การค้า 34,000อยู่ฝั่งไหน ฝั่งเครดิตเราก็ไปใส่ในฝั่งเครดิตเท่าไหร่ 34,000 บาทนะคะ 34,000 บาท ต่อมามาดูในเรื่องของทุน ทุนมีไหม มีอยู่ฝั่งเครดิต เท่าไหร่ 364,300 บาทนะคะ 300 บาท ต่อมามาดูอีก ถอนใช้ส่วนตัวเท่าไหร่คะยอดสีแดงถอนใช้ส่วนตัวยอดสีแดงอยู่ฝั่งเครดิตดังนั้นจำนวนเงิน 10,000 เราก็มาใส่ในฝั่งเครดิต 10,000 นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องของรายได้ รายได้เท่าไหร่ 46,000 46,000เราก็ใส่ 46,000ได้เลยนะคะ มีไหม ต่อไปดูเลขที่ 402 คือรายได้เบ็ดเตล็ดได้เท่าไหร่ 4,290 บาท ใส่ได้นะคะ 4,290 บาท ต่อมาค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดหมวดที่ 5 501 เราก็ใส่ฝั่งไหนฝั่งเดบิต เพราะว่ายอดอยู่ฝั่งเดบิต 2,200 บาทนะคะ ต่อมามาดู 502 502 502 เท่าไหร่นะคะ 12,000นะคะ 12,000 12,000นะคะ 502 12,000 503 ตัวสุดท้ายนะ503 ตัวสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ 4,500นะ 4,500 อ่ะ หลังจากนั้นมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราเอา อะไรเอาบัญชีแยกประเภทที่ทำด้วยงบดินสอเนี่ยที่เป็นพื้นหลังสีแดงเนี่ยมาใส่ในงบทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะมาใส่ในงบทดลองเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอายอดงบทดลองมาบวกกัน มันอยู่ฝั่งไหนก็บวกกันฝั่งนั้น ถ้าเป็นเดบิตทั้งหมดเราก็บวกในด้านเดบิตทั้งหมด ถ้าเป็นเครดิตเราก็บวกในด้านเครดิตทั้งหมดนั่นเอง ยอดด้านเดบิตกับเครดิตจะเท่ากัน ยอดฝั่งทางด้านเดบิตเนี่ย เดบิตกับเครดิตมันจะเท่า กันนะคะเห็นไหมยอดสีแดงกับสีแดงเนี่ยมันจะเท่ากัน ดังนั้นเรามารวมกันทางด้านเดบิต เอาทั้งหมดบวกกันเลยแต่14,890เนี่ยบวกลงมาเรื่อยๆจนถึง 503 ของตัวสุดท้ายมัน ในด้านเครดิตก็บวกเหมือนกันนะคะบวกกันเลย พอได้แล้วพอบวกกันเสร็จมันจะได้ยอดจำนวนเงินอยู่ที่ 448,590 นะคะ 590 ฝั่งนี้ก็ได้เท่ากันเลย 448,590 บาทนะคะ ดังนั้นเราก็จบในเรื่องของการทำงบทดลองที่มันมาจากบัญชีแยกประเภทนั่นเองนะคะ จบในเรื่องของการทำงบทดลองแล้วนะคะ สวัสดีครับ